คุยปิดท้ายโรยหน้าเสร็จสักที ได้พักก็กู เอาเสร็จ นี่เอาไปแดกรวมกันนะพวกมึงอะ
บังครับไม่ใช่อย่างนี้ครับผม
อะไรกัน
ผมสั่งแบบเป็นจานๆแยกครับบัง
อะไรนะมึงไม่บอกแต่แรกชี้โยนทิ้งแม่งเลยเฮ้ยแม่งเฮ้ยอุดหงิดแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยแม่งไม่บอกแต่แรกไอ้เวรเฮ้ยเอาจานนะ แม่งเหนื่อยเหลือเกินผัดทีกล้ามขึ้นมาแล้ว เอาเขาหลังก็หัดมาวันที่กูอารมณ์ดีอารมณ์ดีแม่งเสือกมาวันอัปรีของกูพอดีเลยเฮ้ยอีแอลก็ใช้เยอะไอ้เหี้ยหวยก็แดกไอ้สัตว์กลับบ้านไปนี่ก็ต้องเหนื่อยอีกเฮ้ยใช้จังไอ้ชิบหายแล้วสั่งเวลาสั่งทีน้อยๆก็ใช่ไหม
ครับบังบัง10 จานได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ยเปลืองจานกูไปแบ่งกันแดกเองไอ้ชิบหายไอ้เหี้ยรู้จักเปล่าการแดกแบบเทรดกันละเฮ้ยเดี๋ยวแม่งมาขอซอสกูอีกไอ้สัตว์กูราดให้เลยนี่ไอ้เหี้ยซอสอะไรก็ไม่รู้วางอยู่อันนี้ด้วยเอากูแถมนี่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 เลยเปรี้ยวๆเลย อ่ะอันนี้นี่นี่นี่เอานี่นี่นี่เอาโรยโรยโรย เนี่ยครีมชีส น่ากินใช่ไหมล่ะเอาไปช้อนกระส้อมอะไรเนี่ยเอาไปเลย เอาเสร็จแล้ว จบ แดก ออกจากร้านกูไปชิบหายชักช้าอีกเอาเปื้อนไงเอาเช็ดให้เอา ไปไปซะไปเดี๋ยว